สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวในกรอบแคบ สามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่พันสิบเก้า ดอลลาร์ ปิดตลาดลดลงเล็กน้อย สองจุดเก้า ดอลลาร์ ปิดที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ ทองคำก็ยังมีปัจจัยหนุนหลายเรื่องมาตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกา อ่อนแอ Government Shutdown ยังคงยืดเยื้อต่อไป บริษัทที่ปรึกษาด้านการจ้างงานของอเมริกาออกมาเปิดเผยว่า มีการใช้ เอ ไอ มาทดแทนพนักงานมากขึ้นเรื่อยๆทำให้มีการเลิกจ้างพนักงานภาคเอกชนเดือนตุลาคม สูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน ตำแหน่ง เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตรงนี้ ต้องบอกว่าก็เป็นกระแสที่ อาจจะกังวลนะสำหรับ คนพนักงานเองที่อาจจะต้องมีการ โดนปลดแล้วก็มีการใช้ เอ ไอ มาทดแทนนะคะ สำหรับ Government Shutdown หรือว่าการปิดหน่วยงานภาครัฐเนี่ย วันนี้ก็ย่างเข้าเป็นวันที่ สามสิบแปด แล้ว ทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไปแล้วนะคะสมัยทำ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย ชัตดาวน์ยาวนาน สามสิบห้า วันนะคะ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะสามารถกลับมาเปิดหน่วยงานราชการได้ กระทบกับหลายๆด้านนะคะเจ้าหน้าที่ภาครัฐเองก็ไม่ได้รับค่าจ้างก็กระทบกับการใช้จ่าย แล้วก็ขาดข้อมูลที่ จะต้องมีการเปิดเผยนะคะตัวเลขการจ้างงาน คืนนี้ก็ไม่ได้เปิดเผยอีกค่ะตัวเลขเงินเฟ้อ นะคะเดือนถัดไปก็อาจจะอาจจะไม่ได้เปิดเผยหรือเปล่านะประกาศเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีตัวเลขเงินเฟ้ออีก ทางด้านประธานเฟดสาขาชิคาโกบอกว่า ไม่แน่ใจที่จะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมเพราะว่าตอนนี้ขาด ข้อมูลเศรษฐกิจประกอบการตัดสินใจนะคะตัวเลขเงินเฟ้อเท่าที่ดูที่ผ่านมาก็เริ่มเร่งตัวสูงขึ้นด้วยนะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำเล็กน้อย หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตันค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องกรมชะตาว่าจะกลับมาเปิดหน่วยงานราชการได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้ายังเปิดไม่ได้เนี่ยตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll ก็จะไม่ได้เปิดเผยในคืนนี้ ส่วนช่วงสี่ทุ่มจะมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคของมหาวิทยาลัยมิชิแกนเดือนพฤศจิกายนตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเล็กน้อยเหลือ ห้าสิบสาม จุดค่ะ ส่วนฝั่งของจีนเองช่วงเช้า จีนจะมีการเปิดเผยตัวเลขดุลการค้า ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะคงเกินดุลเพิ่มขึ้นเป็น เก้าจุดหก หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะถึงแม้ว่ามีการ ทำสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกาก็ตามนะคะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวไซด์เวย์กรอบประมาณ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สี่พัน ดอลลาร์ค่ะ แนวรับ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์จุดตรงนี้มองว่าแนวรับแข็งแกร่ง สามพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะยืนเหนือแนวรับตรงนี้ได้แล้วก็มีแรงซื้อกลับค่ะ แนวต้าน สี่พัน ดอลลาร์ผ่านขึ้นมาได้ก็จะมีแนวต้านถัดไป สี่พันยี่สิบ ถึง สี่พันสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่ง ของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน แปด ครั้ง ขายออกช่วงเย็น หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ หกหมื่นแปดร้อย บาท หกหมื่นหกร้อย บาท แนวต้าน หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุน ลงทุนระยะสั้นอาจจะ trading ตามกรอบ นะคะ ประมาณ ดูทอง spot ก็ประมาณ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันสามสิบ ดอลลาร์นะคะ เป็นทองไทยเนี่ยก็อาจจะประมาณ หกหมื่นแปดร้อย ถึงประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ซึ่งถามว่าจุดสนใจในการน่าเข้าสู่เก็บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนระยะสั้นระยะยาวเนี่ย จุดหนึ่งนะคะ สามพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ตีเป็นทองไทย หกหมื่นหกร้อย บาทนะคะ ลงทุนระยะยาวซื้อเก็บบางส่วนตรงจุดนี้ได้นะคะ โกลด์ฟิวเจอร์ซื้อเก็งกำไร สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ดูทองสปอตเป็นหลักนะคะ ตัดขาดทุน สามพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ โกลด์ฟิวเจอร์ซื้อเก็งกำไร สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน สามพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น หก สตางค์ค่ะ อยู่ประมาณ สามสิบสองบาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ เงินดอลลาร์เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงค่ะ เงินบาทให้แนวรับ สามสิบสองบาท ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาท หกสิบ สตางค์ค่ะ ส่วน ยู เอส ดี Future สัญญาเดือนธันวาคมให้แนวรับ สามสิบสองบาท ห้า สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาท สิบห้า สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ